สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อครึ่งควบลูกแอสตันวิลล่าเตรียมเปิดสนามวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าภายใต้การนำทีมของดีนสมิธสภาพความพร้อมนักเตะเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมทั้งเทเซเก้มอร์แกนซองซงและแจ็คกิริตส่วนผลงานของทีมนั้นก็ทำได้ดีในระยะหลังนะครับเพราะเกมที่แล้วก็เป็นการชนะเอเวอร์ตันมาได้ทำให้สองเกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใครส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของโอเลกุน่าโซชาพาทีมนั้นบุกไปแพ้มาต่อโรม่าในเกมยูโรปาลีกนัดที่สองนะครับแต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรเพราะทีมนั้นเข้ารอบนัดชิงด้วยสกอร์รวมที่มากกว่าอยู่ดีประกอบกับการแพ้หนล่าสุดทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบเก้าเกมกับทุกรายการนะครับดูแล้วเกมนี้ยูไนเต็ดยังคงต้องการเก็บชัยให้ได้ต่อเนื่องประกอบกับผลงานในเกมนอกบ้านในเกมนี้ก็ยังดีมาต่อเนื่องนะครับดังนั้นเกมนี้น่าจะมีลุ้นชนะไปได้มากกว่าทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดแมนยูบุกเชือดแอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันราคาต่อรองเปิดมาที่เวสต์แฮมต่อเสมอควบครึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเอเวอร์ตันโดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยพาทีมนั้นปลดล็อกมาได้ในเกมที่แล้วที่ชนะเบอร์ลี่นะครับทำให้เป็นการเก็บชัยหนแรกในรอบสามเกมเลยส่วนความพร้อมของทีมก็ยังไม่มีตัวหลักอย่างอันเจโลออกบาน่าและดีแคลนไรท์ส่วนทางฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การนำทีมของคาร์โล อันเชลอตติความพร้อมจะไม่มีฮาเมสโรดริเกซส่วนในรายของอับดุลัยดูกูเล่ก็ยังต้องรอประเมินอาการกันต่อไปนะครับส่วนผลงานของทีมนั้นก็เพิ่งจะพลาดท่าแพ้มาในเกมที่แล้วต่อแอสตันวิลล่าซึ่งทำให้ตลอดห้าเกมหลังสุดของพวกเขานั้นแพ้มาแค่หนล่าสุดเท่านั้นยังไงก็ตามนะครับผลงานในภาพรวมแล้วเอเวอร์ตันก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะยังคงเก็บชัยได้ยากอยู่ประกอบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองก็ยังลุ้นจบในพื้นที่อันดับสี่อยู่นะครับดังนั้นเกมนี้ด้วยแรงจูงใจที่มากกว่าน่าจะมีลุ้นเบียดไปได้ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยเวสต์แฮมยูไนเต็ดสกอร์ที่คาดเวสต์แฮมเปิดบ้านทุบเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ มาต่อกันที่คู่สุดท้ายระหว่างอาร์เซนอลพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งอาร์เซนอลเตรียมเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมเวสต์บรอมวิชโดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้ามาด้วยความพร้อมอยู่แล้วนะครับหลังจากที่เพิ่งจะพาทีมนั้นตกรอบในรายการยูโรปาลีกที่ทำได้แค่เสมอกับบีเรอัลเท่านั้นทำให้ทีมนั้นไม่ได้ไปต่อซึ่งการเสมอในเกมล่าสุดก็ทำให้พวกเขานั้นชนะมาได้เพียงแค่หนเดียวเท่านั้นตลอดห้าเกมหลังสุดกับทุกรายการส่วนทางฝั่งเวสต์บรอมวิชภายใต้การนำทีมของแซมอาราไดความพร้อมของทีมนั้นจะไม่มีกองหลังตัวเก๋าอย่างบานิสลาฟอิวานโนวิชที่ไม่มีส่วนร่วมกับทีมมาพักใหญ่แล้วนะครับส่วนในรายของแอชลีย์มิลแลนไนท์ก็ลงไม่ได้เพราะเจอต้นสังกัดแม่ของตัวเองในส่วนของผลงานก็เก็บแต้มมาได้จากการเสมอซะเป็นส่วนใหญ่เพราะสองเกมหลังสุดของพวกเขานั้นเป็นการเสมอมาทั้งหมดและตลอดห้าเกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็แพ้มาแค่หนเดียวเท่านั้นดูแล้วเกมนี้เวสต์บรอมวิชหนีตายเต็มตัวอยู่แล้วในเวลานี้ประกอบกับผลงานทีมนั้นก็ยังคงไม่น่าเกลียดอะไรเลยนะครับดังนั้นเกมนี้น่าจะมีลุ้นเอาอยู่หรือไม่ก็แพ้แค่หวุดหวิดเท่านั้นแหละ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสกอร์ดีคาดเวสต์บรอมวิชบุกมาเสมออาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน